ดีค่ะ มื้อนี้แม่ลำไพเฮ็ดกับข้าวกินกับกับข้าวแลงเนาะค่ะ แกงแกงแกงปลาย่างค่ะ แกงปลาย่างใส่ผักชีลาวค่ะ แล้วก็ใส่กะหล่ำค่ะ ใส่ชีลาวผักกะหล่ำแล้วก็ ผักผักอีตู่ค่ะ อาหารบ้านๆบ้านนอกเฮาเนาะค่ะเนาะอาหารอีสานก็ มื้อนี้พ่อรุ่งโรจน์เลาว่าเลาอยากกินแกงปลาย่าง มื้อนี้แม่ลำไพก็สิแกงปลาย่างให้เบิ่งมื้อนี้แม่ แม่ลำไพก็
ปลาอย่าง ปลา
เอาปลาปลาข่อค่ะย่างแล้วจ้ะ
ตักขึ้นมาเป็นมันบ่
ย่างปลาข่อค่ะเอาเอาเอาย่างแล้วเด้อค่ะย่างแล้วหอมหอมค่ะ
อืม ต้องย่างก่อนแม่นบ่เนี่ย
ย่างก่อนค่ะจั่งหอม
ครับย่างก่อนครับ
ย่างแล้วแล้วก็มาตำเครื่องใส่เนาะค่ะ เครื่องก็สิมีคือเก่าล่ะจ้ะมีตะไคร้ หอมแดงกระเทียม มีข่านะคะหอมหอมตอนนี้หม้อกำลังเริ่มเดือดนะคะ นี่ปลาข่อค่ะปลาข่อย่าง
ใส่เป็นเตาเตาถ่าน
แม่ใส่เตาถ่านค่ะมื้อนี้ มันร้อนนะจ๊ะเลยเอามา แกงอยู่ข้างนอก ใส่ผักชีผักบัวใส่ ใส่ใส่ขามเปียกน้ำจักหน่อยด้วยจ้ะมันจั่งแซ่บมันจะออกส้มๆนิดหน่อย จ้ะ
พอ พอลงโหลดไปใส่พอลงโหลด
พอรุ่งโรจน์กัน ไปเรียนออกกำลังกายกำลังเข้ามาจ้ะ กำลังเข้ามาค่ะ กำลังเดินทางเข้ามาแล้ว
ย่างไปย่างมาอยู่นี่เลยติ
แล้วก็สิมาแล้วก็สิย่างไปย่างมาพายๆนำมื้อนี้ล่ะ <laughs> ถ้ากินแกงปลาย่างค่ะ ปลาย่างใส่ใส่มะขามเปียกน้ำเด้อจ้าเด้อมันจั่งแซ่บ นี่จะเป็นเครื่องบ้านนอกเฮา ค่ะ แฟนคลับเพิ่นก็เคยกินบ่บุนี่แต่ว่าบ้านแม่ลำไพบ่รุ่งโรจน์เราจะกินจั่งซี้นะคะ
นี่เด้พอมาพอดี
เพิ่นก็มาแล้ว เอาหยังมาอ้าง
มาเคยได้ของหวานมานะครับ ไปเรียนไปปั่นมื้อนี้ ตะพัดนั่นมานี่ว่าท่านไปปั่นรถเขาก็ไปมื้อนี้แหละเขาสนามบิน ง่วงมากก็ไปเอาไปราบไปเกียร์เงี้ยปลา ซื้อกบไปปล่อยสองตัวเสาตายลงสามพวงลงอยู่
มันยังไงเนี่ยพอถือมาอยู่
อันนี้ห้างมิมนะครับเนี่ยห้างมิมโอ้
ว้า
สิได้ไปเพี้ยนอยู่ด้วยนี่มืออื่นนึกมือฮื้อ
จับยกขึ้นจังหน่อยได้บ่
เออโซ่เหมือนกันนะ
แม่งนะ
ดังไหมครับปุ่นนะ
ป๊อด
ปุ่นนะบ่ธรรมดาเลยครับพี่น้อง บ่ได้แม่นเลี้ยงเด้ครับนี่หามาธรรมศาสตร์บ้านดองพุ่นละบรรลุดอนสนวน เอาไปใส่บ่โอ้ยหักนะ
ซิมมึงไปนี่พอซิมไป
บ่ทันได้ซีมอยู่ มันก็ย่อมาจากตู้เย็นอยู่นี่
นี่ดิเอาเข้ามือจะเข้ามา
ง่า อืม อืม
โอ้นะครับน้ำเป็นตะวันบ่ครับหวานบ่
บานตัว ครับกัน
โอ้
อืม อืม อร่อยพี่น้อง
หวานหวานมั้งครับ ไปได้บ่รสชาติ
หวานฉ่ำเลยของแต่นะครับว่ามันของ บ่ได้เลี้ยงได้นี่ โอ้มันนะเฮ้ยของแท้ๆเลย ครับลูกเขามาแล้วก็คือ มึงไหนโอ้พี่น้องเอ้ย มันธรรมดาเลยครับยังอีกนะครับที่ตู้เย็นนี่คือหัวน้ำนะครับนี่ เมื่อ เอาดูมันคุยกันมา เดี๋ยวไปเพี้ยนลงปอยที่ทางที่เมี่ยงหมดแล้ว อืม อืม ทำอะไรมันอยากว่ามันกว้าง อืม
เพื่อต้มเลย เพื่อต้ม
มันคืออย่างนี้ครับต้มแล้วมันไม่ได้กินอ่ะ ไม่อยากครับผมไม่มัน โอ้เฮ้ยแจ้งครับผมเฮ้ยแจ้ง แกงปลาอยู่ แกงปลาย่าง
บรรยากาศตอนค่ำครับ อากาศร้อน
เดี๋ยวรอให้ปลานั่นก่อนปลาให้มันเปื่อยก่อน
พาไปหนองบงสวนขั้ว วันนี้บักเรียนฟ้านะครับก็จะเป็นแล้วล่ะ อันนี้นะครับบักอีตูนี่อีตูบักฮุงแม่บ้านเพิ่นปลูกนั่นล่ะ เพิ่นเอามาปลูกหาผลมาใส่เพิ่นดูปลูกกี่เราด้วยครับ อันนี้ว่าเป็นอย่างนี้อันนี้แหนอยู่ข้างนี้มันหันว่าเสียดาย บักอีตู
นี่อะไรไฟตู
บักบักฮุง
พริก
ม่วงกล้วย ต้น กล้วยครับกล้วยเลย แล้วก็เหนียวจิ้มกัน ต้นมะกล้วย แล้วก็เดาหงพระอีตูอยู่ครับเจ้าพริก ปลูกเอาละครับอยู่สวนทางเขาบ้านนี่แหละ
อันนี้พ่อต้นยังเนี่ย
อยู่ทางกิน อันนี้ต้นกินจนประกาศมาไว้แล้วครับบักอีหุ่ม บักอีหุ่มบ้านเฮาเอิ้นบักอีหุ่ม ต้นปักอีหุ่ม ครับ เพิ่นก็ กินบ่หวานบ่ไหวแล้วพี่น้องจะได้ก็มา มาเอาไปกินแน่มากินแน่มันหลาย บาทบักอีหุ่ม บ้านเฮานี่ล่ะ สร้างบ้านคนแม่บ้านมันปลูกไว้ได้ครับ ปลูกของดีนะเพิ่นนี่พวก มุ้งยัง เล็กๆน้อยๆแล้วเหลือนี่ครับมันเป็นไข่ นี่มันต้นผักชีรสนี่ต้นอย่างพวกนี้ เราก็ปลูกไว้แล้วแม่บ้านเราปลูกปลูกของดีนะครับมันมันตายผมปลูกตายหมด
มะพร้า
มันเป็นไข่ มันเป็นไข่ อันนี้มันเกิดเองดอกยังรู้ เนี่ยมันเริ่มต้นผักชีรสต้น ต้นมะยมครับมะยมในหน้าบ้านหลังหนึ่ง สองหลังหนึ่งอยู่ตั้งบน
น้องออกจากน้องดำ
เห็นกับทรงข้าวเนี่ยล่ะ เห็นไหม ครับ ทางออกไป เงียนสามเงียนเงียน ตอนนี้ลูกก็ทายให้อยู่นี่แหละครับสวนครัวพอได้อยู่ได้กินจะใครก็ปล่อยติดดินเป็นห่างไปมั้งยังงามบ่ดิ เป็นหาฝุ่นมาใส่ให้อยู่ฝุ่นกับฝุ่นขี้วัวมันเท่าละ ฝุ่นขี้วัวขี้วัวเท่ามาห้อยห้อยห้อยบ่ต้องใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ยมันงามเลย เพิ่นครับเพิ่นละปลูก เนี่ยว่าคุณว่าคุณหมากเนี่ยก็ลืมตัว นี่รถ
เงาะ
อืมเราได้ล็อกอยู่ใส่บุ
ตอนนี้กำลัง
บังเงาะคือมาแต่มือนึงก็ได้รถ
เสื้อพักเหรอวะ
ใส่ผักแล้วค่ะ
ลืมมันเน่าพูดกัน บ่ขับไปเห็นบ่
แซ่บแซ่บซีมเบิ่งว่าหั่น
หอมด้วยเหรอ
หอมค่ะหอมผักซีผักบัว ใส่ใส่ส้ม บักส้มจักหน่อยผักขามเปียก ซีมเบิ่งว่าหั่นโอ้ยสุดยอดปรารถนา ถ้ากินนำกันเด้อจ้า อันนี้คือแกงแกงปลาย่างเนาะค่ะ ผู้ใดบ่เคยแกงก็แกงเบิ่งเด้อจ้า แกงปลาย่างป่นปลาย่างก็โอ้ยสุดยอดเด้อป่นก็ได้กันย่างแล้วหอม เป็นตาแซ่บป่ะจ้า อ๋อแกงปลาย่างนะคะ อันนี้ให้ชิมเดียว ชิมอีกกันนะ
ใส่ผงชูรสหลายๆ นี่ตัวดินครับตัวดินต้ม ต้มกินเล่นไปเลยนะ
โอ้
เข้ม
เครื่องฮ้อน
อืมเดี๋ยวใส่ ผงชูรสลงหลายๆจ้ะ วันนี้ผมตัวต้มครับ เราต้มกินเล่น ผู้แสบผู้เฮ็ดผู้เฮ็ดก็จะแสบขึ้นเหรอ
แซ่บ
ไอ้พอซิมเมื่อไหร่แม่
เอาแซ่บ
โอ้
ชิมก่อนแซ่บ
นี่หมกตัวดินแล้วครับมั้ง
อร่อยแล้วปรุงเลยเด้อบัดนี้ชิมแล้วอร่อยละ
ผงไว้มันเย็น นี่นะ อืม แต่ก่อนผู้เฒ่าเพิ่น เสียงแนวเนี่ยครับเพชรน้ำกับปุ่นเนาะพอ น้ำบุญอินทรีย์ไปตึกแหหนองมาน้ำมาแรงมวนมาสั่นเอาไม้เงามากลางแล้วเอาปลาย่าง ไปเห็นน้ำซัวกับปุ่นน้ำบุญอินทรีย์เนาะผู้เฒ่าสมัยก่อน บอกตะแม่ไรกัน เห็ดแกงปลาสินะครับเห็ดเป็นน้ำเห็ดเป็นน้ำซัวได้น้ำกับปุ่น มันนี่ก็จะซื้อมากินจะไปซื้อมาจากโลเด้อ ซื้อกับปุ่นนั่นไม่ใช่หมอน มากินกับอันนี้
ตามมานี้
มันนี่กันนะ วายเลยนะ มันนี่กันนะสวัสดีครับไปเนี่ยสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับก่อน
เอาสวัสดีครับก่อน
อีไก่ อีไก่ อีไก่
ไปแล้ว
จะเรียนหลาย
ฮ้อน
มาเด้อมาเด้อบาทแกงแล้วเด้อ
กินน้ำกันด้วยจ้า
ผักบัวผักจี้ใส่ผัก
โอ้ฮ้อนเฮียอะไรไข่ย่อย
ผักกะหล่ำ
เป็นไรเนาะทางพักกันฮ้อนบ่ทางเป็นตะมาฮ้อนแต่ร้อยเอ็ด ไปสู้มาทำไม มาเร็วมาเร็ว
นี่อันนี้สังทองเงาะป่าเด่น
ฮ้อน
ตะกี้มักกันอยู่นี่ต้องมักแล้ว พนะ
เหียแตกเหียแตก
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
แซ่บป่ะขอบคุณเส้น
เราจะซิมอยู่ ป่า ตั้งแต่บ้องแต่แม่เนาะ ปุ่น เจ้าเหี่ยวครับแกงปลาอย่างเขากันเนี่ยตะอม ที่มันกันนะ อืม อืม เขาเขานี่มังอ่ะก็เกิดได้ปีนี้
แกงใส่กะหล่ำ
โอ้
หอมหอม
พี่น้องเอ้ย ทั้งเผ็ดทั้งแจ่บพี่น้อง
มากินน้ำกันเด้อจ้า
ครับส่วนเราถึงมาช่วยนะ แกงปลาอย่างปลาคอดิ บนปลาขาวด้วยครับ ปลาคอตากแห้งดิ แจ่บดิ ผมไม่ได้พี่น้องเอ้ยมาเดินทำออกโคราช
แกงปลาคอย่างจะกันจังเอามาแกงนะจ้ามันจังหอม
ปิ้งปิ้ง ปิ้งใช้ไฟ
ย่างหอมหอม
ว่ามันทอดได้ครับปิ้งแล้วมันหอม
จะไปทอดเด้อย่างไฟเฮา
หลังสู้มาปิ้งปิ้งสู้แล้วมาแกง
อืม อืมหอม กะหล่ำมันจะหวานนะคะหวานหวาน อืม <laughs>
ว้าวหอนไปหน่อย รอยเห็ดหอนตะไนด้วยครับเห็ดเด้อฝนก็บ่ตกอยู่
มันคือห่อนแต่ละฮะ
จะองศาบ่บ่ได้เบิ่งอยู่
แกง
โอ้ย สดน้ำว่าจะสมัครน้ำปะ อยู่กับห่อนย้อน มาจากเงี้ยแต่ครับมันห่อนขนาดเปิดพัดลมเลย รถกระแสบพวกเราอยู่ ต้นโดนนะครับที่แกงเลย ต้นโดนนี่ที่แกงทุกมือ
มันตอนใหญ่ก็เอามาใส่จาน <laughs> เอามาแคะเอานี่ ตอนใหญ่
อืม สมผลต้องคุณบอกไปแล้ว สมว่า น้ำแกงดีกว่า น้ำมากินร้องข้อกันนะแกงห่อนกันนะโอ้ ปลากับพอดีแกงครับหน่อยๆคนอิ่มเนี่ยน้ำรองคอกัน
กินน้ำลงมันนี่ปฏิอิ่มด้วยล่ะ
อิ่มกับเศร้าตัว
<laughs> มันทอนนะจะมันกินน้ำเย็นเสีย
เดี๋ยวนี้ น้ำกับเขาเนี่ยสำคัญเด้อพี่น้องเอ้ย มันก็โอ้ยกินน้ำแซ่บก็เขากันนะมันร้อนอากาศมันร้อนหลาย โควิดก็สิเบาบางไปที่เนาะพี่น้อง โควิดก็สิค่อยจางๆไปที่เบิ่งข่าวมันเพิ่น ว่าให้พี่น้องรักษาสุขภาพร่างกายอย่างดีก็แล้วกัน ครับดูแลสุขภาพร่างกายรักษา สุขภาพส่วนหนึ่งจังว่ากันทีหลัง ผมจะไปแลน ซื้อมือครับ มันเศร้าไปแลนไปกลับสองโล ปั่นจักรยานเขาเนาะมันสนามบิน สี่โมงก็ไปกลับมาก็ไปแลน เครื่องบินห้อมเริ่มบินนะครับจะมาเศร้าไปกลับเที่ยวนึง
ลำไส้กินข้าวก็สิประมาณซ้ำนี่แหละจ้ะ
ขายไปนี่ละ
กินข้าวคำใหญ่ว่าเป็นจ้ะ กินซ้ำนี่แหละจ้ะ บ่ถนัดเป็นคำใหญ่ๆ
อิ่มกินไว้อิ่มไว้กินดู
<laughs>
น้ำมะขามเปียกครับกับปลาซี่ครับปลากระหล่ำใส่กัน นัวลึกๆ นี่มันเศร้าหนึ่งเขาแล้ว เขามันอยากอุ่นเขามันกินอุ่นเขาจงไว้อุ่นกินดีก็แซ่บเลย จะสดครับ จำเอาจำน้ำมันยังว่า ให้คำเขาใหญ่ๆคำใหญ่ๆ คำใหญ่ๆสิไหม ตื่นขึ้นมาอุ่นจังหน่อยให้มันท้องอุ่นจะอุ่นหน่อยแล้วมันจะ มันก็มาจำน้ำครับจำ อืม
นัวจ้ะนัวดีจ้ะ นัวลึกๆว่ะ
ว่า
งูนางทาก็สิยากอยู่เลยเป็นตาแซ่บเด้อ
อืม แบบอันนี้แซ่บตัวปลาเนาะ ปลาเนี่ยแต่หน้าเนี่ยต้องย่างต้องก้อยต้องต้ม ของที่จังหน่อยเด็กๆก็จะกลับมากินนี่นะครับเนี่ย ตอนนี้ห้อนแล้วเมื่อไหร่ ตบดากนะได้ บ่ได้ ได้ บ่ได้ บ่ได้ทีนี้ ได้แต่ของเสียได้ไปหน่อยเอ้ย คนว่าทำบุญตายวะนะ ทำตัวเขาไม่เห็นนะ หวานตัวครับดอกมันดอกหัวปี ไหนเงาะน้องโรงเรียนเงาะวัดบ้าดอก เงาะโรงเรียนเงาะหนังเงาะนี่โม่ก่อนโม่กินแต่ลาโม่ แซ่บสู้บากเลยครับ บางมองน้ำตัวมันสิเบาอ่อนอ่อนลงแน่น่ะล่ะ เดี๋ยวสิเบิดจะน้อยเป็นแซ่บไปทันได้บาน อืม ผม เอานี่เดี๋ยวไปกินหรอกดิ อืมจับเลย ข้าหน่อยเนาะ พี่แซวเนาะกินเนาะโดน เนี่ยแตกกันยังมาเศร้าอยู่แซ่บหลายเลยนะ ใส่ผงสุดหลายแซ่บหลายได้ไปหน่อย
เป็นเฮ็ดแซ่บเพราะเราจะใส่ชูรสหลาย เราต้องเบิ่งก่อนว่า เนี่ยเราเฮ็ดมันมีเค็มมีหยังบ่เราก็ต้องเบิ่ง อย่าฟ้าวไปใส่หลายของเค็ม
ต้มปลาแกงปลาใส่บัวผักชีเอาไว้ตัวนี้ก่อนเมนูนี่เนาะ มื้ออื่นเช้าขันห้า ไปยังหันมาแล้วก็สิหานั่นมา หาน้องกินแซ่บ มันนี่ฝากพี่น้องตัวนี้ก็แล้วกันขอบคุณหลายที่พี่น้องติดตามมาเด้อ
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พ่อรุ่งโรจน์แม่ลำไพในเด้อจ้า
ไลค์มาแชร์ส่งข่าวเนี่ยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ